ใช่เดี๋ยวนะต่อเลยนะครับ
อันนี้นะ
ครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับเรากำลังพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับก็มีโทรศัพท์เข้ามาตัดสายเราไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เเราพูดกันต่อนะครับในเรื่องของ ข้อเด่นและข้อด้อยในสิบข้อนะครับในการค้นพบในการขับสัมผัสแรก ของคุณหน่วยนะครับว่า มีข้อดีและข้อด้อย อันใดบ้างนะครับ เรามาต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงว่า
พูดถึงกำลังแล้ว
ครับผม
อันนี้พูดถึงความประหยัดเพราะคนที่มาติด
ครับ
Ngv เนี่ยคือส่วนใหญ่โจทย์แรกเลยก็คือต้องการประหยัด
ครับ
ก็ ประทับใจครับคือ
ประทับใจนะครับ
อัตราการกินเนี่ยอัตราเร่ง
อัตราเร่งเลยครับอัตราเร่งเมื่อกี้เห็นแบบปุ๊ดเข้าไปร้อยห้าร้อยหกแล้วนี่
ใช่ครับ
ฮะเป็นไงครับ
ไม่คือใช้ความใช้ความเร็วที่
ถ้าเทียบถ้าเทียบ ฮะ
คือเหมือนกับเราขับรถ ไม่ใช่รถปิกอัพอ่ะ
ครับ
ครับอย่างผมนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชินกับรถปิกอัพอะไรมากมายเนี่ยเหมือนกับขับรถยนต์นั่งดีๆสักคันหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
รถยนต์นั่งส่วนบุคคลดีๆสักคันหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่รถปิกอัพอัตราเร่งขนาดนี้ไม่มีทาง
ครับ ครับ ก็อยู่อเมริกาก็ต้องรู้กันอยู่แล้วนะครับรถระดับ ห้าพัน หกพัน ซีซีนะครับ
ครับ
ก็คุณหน่วยก็คงใช้รถประเภทนั้นกันมาแล้วนะครับก็อัตราเร่งก็ถือได้ว่ากับ สองจุดสอง กับ body